10 วันอย่างต่ำอันนี้เป็นแปลงที่ลูกเล็ก แล้วก็ไม่ใช่เกรด
อืม
A
ค่ะ
จะเป็นเกรด B เกรด C
จ้ะ
อ่า
ที่นี่คุมความแห้งความดรายไว้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ตอนนี้ต้องไม่เกิน 13%
อืม
ต้องไม่เกิน อันนี้ เดี๋ยวโรบัสต้าเนี่ยสุกที่หลังเขาโรบัสต้าเดี๋ยวก็จะแปลงก็จะเริ่มแล้ว
คิดถึงที่เขาค้อ
อันนี้ก็จะเป็น เพาะ ทำเมล็ดเพาะ
อืม
ของเขาก็ทำวอชอย่างเดียวนะ
อืม
ที่นี่เขา
ถ้าบางทีก็ทำ wet
มีตั้ง
ทำ dry มีครับเดี๋ยวเชิญฮะ
มี
อันนี้เราวนหลายรอบ อันนี้ไม่ใช่ของพื้นที่เป็นโซนนอก แล้วก็ตอนไหนค่อยๆไปดูแล้ว
เก็บน้ำมา
ตอนนี้ไม่มี ครับ
แต่ถ้ามี
ใช่ เนี่ยแปลงนี้ครับ จากกาแฟให้บัตร อันนี้คัด แล้วก็วนประมาณ3รอบแล้วก็
ทางธกสได้เข้ามาคุยกับเราไหมคะ
ใช่ฮะ
แสดงว่า
มีระยะเก็บด้วยใช่ไหมคะ
ต้นไหนที่เก็บเออใช่ไหม
มีระยะเก็บต้องรอให้ลูกมันผลิก่อน
อืม
อันนี้โกโก้ที่เราเห็นนะ แล้วก็
เคยไปเจอที่เทพเสด็จอ่ะเขาจะกันโซนหนึ่งไว้เลยไว้เก็บแต่ดอกกาแฟ
ใช่ แล้วก็ดอกกาแฟแล้วก็ไอ้ผึ้งที่มันกินดอกกาแฟสุดยอดเลย
เออ ใช่ใช่
เลี้ยงเราเลี้ยงผึ้งด้วยใช่ไหมคะ
ไม่
ยังเดี๋ยวต้อง
ผมหมายถึงแปลงบางแปลงที่ก็
น่าจะรอ
บางแปลงที่ผึ้งมากินดอกกาแฟแล้วไปทำรังโอ้โหน้ำผึ้งดอกกาแฟสุดยอดเลย
ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นห้องคั่วกาแฟ
พูดกาแฟ
ฝั่งโน้นเป็น skincare
อืม ใครมาทำโปรไฟล์ให้หรือคุณประกรณ์ทำ ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ครับอันนี้เครื่องนี้ก็ออกแบบกันเองกับบริษัทว่าเราต้องการโปรไฟล์แบบนี้
อืม
ก็เป็น semi-auto
ได้ครั้งละกี่กิโลคะ
อันนี้30กิโลครับเข้ามาได้เลย
ค่ะ
อันนี้ผมต้องคั่วเลย dark เพราะว่าผมเอามาทำแชมพู
อ๋อ
ทำ skincare ต้องการน้ำมันที่เห็นน้ำมันไหม
ค่ะ
ไอตัวนี้สุดยอด
อืม
อันนี้อนุญาตให้จับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำแชมพู
เยิ้มเลย
dark เลย
ทำ skincare ทุกตัวต้องคั่วเลย dark เพื่อสกัดน้ำมันออก
อันนี้น้ำมันออกมา
ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้อาราบิก้าหรือโรบัสต้าคะ
ตัวนี้โรครับ
ใหญ่
โรบัสต้าคาเฟอีนสูงผิวต้องการคาเฟอีนสูงสูงต้องการน้ำมันกาแฟ
อืม อื
กลิ่นแบบว่า
ม
กลิ่นที่
อันนี้โรบัสต้าครับ
จับได้นะ
ได้อันนี้เดี๋ยวจะไปทำอันนี้ละ body scrub
กินเข้าไปไหมคุณอ้นคุณจะได้ body สวย
ไม่สิเธอใช้ภายนอก
ถ้าอยากดูงานเป็นกิจจลักษณะอนาคตมีกลุ่มเกษตรกรเข้ามาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
จะเมาเลยนะคะ
อ๋อ
ได้ได้
ได้ได้
เพราะว่าปีนี้มัน high season แล้วใกล้สิ้นปีแล้วงานมันจะเยอะ
คือจริงๆตอนเนี้ยพวกเราอ่ะคิดแต่ว่าเราอ่ะเวลาไปดูงานไปน่านไปเชียงรายเชียงใหม่
อืม
แต่ไม่
แต่สิ่งไม่ได้คิดถึงเพื่อนบ้าน
เราไม่ค่อยได้ปักหมุด
รู้จักที่นี่ได้ไงล่ะ
แถวทางนี้
ไปกินร้านกาแฟแล้วเขาบอกว่าเขารับมาจากวังน้ำเขียว
ฮะที่ไหนลูก
ที่เมืองเลย
เมืองเลยเมืองเลย
อ๋อเหรอเอากาแฟผมไปเนี่ยนะ
ใช่ก็เลย ไม่หมายถึงว่าเขา
โอ้
เอาสายพานไป
พูดว่าเขาพูดว่ารับกาแฟมาจากวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียว
อืม ที่ยังไม่คั่วหรือคั่วแล้ว
คั่วแล้ว
อ๋อ
มันจะมีโรงคั่วอะไรแต่ทีเนี้ยเราก็เลยมา search
แต่ถ้าเป็นโรงคั่วก็จะมีเราที่เดียว
แสดงว่ามันอาจจะได้ไปแล้วก็ไปติดแบรนด์ของตัวเองหรือเปล่าเราไม่มั่นใจก็เลย
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็น
ลอง
ซื้อกาแฟ
อย่างนั้น
search ดูก็เลยอ้าวตรงนี้น่าสนใจดีก็เป็นวิสาหกิจด้วยเออ
คั่วไป
แจ่มเลยอ๋อ คั่วแบบนี้แล้วก็
เรื่องมันเขียว
ที่นี่ด้วยอ๋อ
ใช่แล้วก็ทำเป็นคลัสเตอร์กล้วยหอมเพราะผลไม้รากไม้มะพร้าวที่นี่ทั้งหมด
อืมโอ้จริงๆเขามีกิมมิคของเขาด้วยสวยมากเลย
คือ ใช่ คือเรามี contract farming ผมเป็นประธานโอท็อปของวังน้ำเขียวด้วยและเป็นประธานกลุ่มกาแฟวังน้ำเขียวทำงานสองหน้าที่
ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
ก็ช่วยๆกันเชิญครับกาแฟสั่งด้านนี้นะครับ
ต้องมีคนแบบนี้แหละ
ตอนนี้ผมเริ่มทำโกโก้แล้ว ผมก็โกโก้มาคั่วเป็น cacao nib
อืมอ๋อ
อืมอืม
แต่ว่ามีขายแค่หน้าฟาร์มนะ
อืม
ผลผลิตมันน้อยเนี่ยเวลาสุก
อืม
อืม
เต็มที่ประมาณนี้เลย
อะไรที่มันน้อยๆอ่ะจะขายดี
อืม
เพราะว่ามันไม่มีผลผลิตแต่ก็
ค่ะ
โกโก้ก็เริ่มทำกัน
ค่ะ แล้วผงโกโก้นี่เราทำได้ที่ไหนคะไปได้
อันนี้ผมส่งไป dry ที่เชียงใหม่
อ๋อ
อันนี้ เนี่ยเพราะว่าเราเครื่องมือยังไม่มีก็เลยเอาของเราเนี่ยคั่วแล้วส่งไป ติ
อืม ที่จังหวัดเลยอะค่ะตรง ทางด่านซ้ายเขาก็จะ